สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กันยายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายไพศรีก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกกันเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าคู่โต๊ดบนสูตรหนึ่งว่าซั่นจากแนวทางของแอดมิดเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าคู่ตัวสองตัวบนว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นก็ให้มามี50 51 52 53 70 71 72 73 90 91 92 และ 93 พี่น้องคะแนวทางของอาจารย์แอดมิดเนาะค่ะเพิ่นมีหลายสูตรเนาะจ้ะคันผู้ใดติดตามผลงานของเพิ่นแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับสนิทแคปหน้าจอเลยเนาะจ้าดับสนิทบนว่าซั่น คือบ่มาข้างเทิงอะเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางของแอดเจมเนาะจ้าดับบนว่าซั่นดับ2ตัวเทิงพี่น้องจ้าดับตัวเทิงของเพิ่นมีฮอด72เนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิมี97 96 93 92 90 76 73 72 70 63 62 60 32 30 และ 02 อันนี้คือคู่ดับบนเนาะจ้ะไปกลับจากแนวทางของแอดเจมเนาะค่ะงวดที่แล้วดับเอาอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางผู้ใดมักกระจวดจาดฟาดบึมได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดก่อนว่าสันแอดก่อนเพิ่นบอกว่านี้เลขดังว่าสันจ้าพี่น้องจ้า3ตัว6 4 8 9 4 8 เน้นๆคือ48ว่าสันบนเท่านั้นเด้อว่าสันจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เลขนี้เลขดังเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอินซี่เถาว่าสันพี่น้อง3ตัวหน้า3ตัวท้ายว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะ ทั้งไทยทั้งออมสินว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มากก็มี795 705 715อันนี้คือตัวเด่นเนาะค่ะ ตัวรองก็สิเป็น917กับ927ว่าซั่นจากแนวทางของอินซี่เถาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้ว937เนาะค่ะพี่น้องกะผู้ใดมักแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดใบเขียวคำนวณสูตรใหม่ว่าซั่น พี่น้องเอ้ย ฝนกำลังมาแฮง ทางบ้านใดน้ำท่วมแน่ เอาใจสู้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ อันนี้สุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝนตกแฮงคักอีหลีจ้ะ เพิ่นบอกว่า 1 กันยาว่าซั่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 93 95 03 และ 05 ว่าซั่นจ้ะ เพิ่นว่าจากแนวทางใบเขียวคำนวณสูตรใหม่ว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับร้อยบนเสียดายตังค์ว่าซั่น เพิ่นบอกว่าดับ 7 บนหลักร้อยเนาะพี่น้อง เฉพาะหลักร้อยอย่างเดียวเนาะจ้า จากแนวทางแอดหมูป่าดับเสียดายตังค์ว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนของอาจารย์ธเนศ 1 กันยา 65 เนาะจ้า เด่น 9 1 3 เพิ่นเลยมาจับให้แถวละโตว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นก็บอกว่า 2 921 113 305 ว่าซั่น พี่น้องลองเอาไปจับเบิ่งเนาะจ้า มาแถวละโตว่าซั่น อาจารย์ธเนศเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอดุลรัตน์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าแนวนี้เนาะ 28 29 84 85 ฟัน 85 กับ 29 ว่าซั่น สามตัว 248 และ 285 จากแนวทางอดุลรัตน์ สามตัวบนและสองตัวว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดจุ๋มว่าซั่น แอดจุ๋มเพิ่นบอกว่าลงวันที่ 20 ลงมื้อวานนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยายไพรสีกะพิจารณาเป็นแนวทางได้ ผู้ใดมักแนวทางของแอดจุ๋มเนาะจ้า สามตัวกะ 352 และ 629 เนาะจ้า สองตัวเพิ่นกะสิ 52 29 และ 35 จากแนวทางของแอดจุ๋มเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเต็มบนของลุงนินว่าซั่นจ้า ลุงนินเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นบน 5 กับ 7 สามตัว 472 475 479 ว่าซั่น สองตัวกับ 72 75 79 เนาะจ้า ข้างล่างเพิ่นบอกว่าเด่น 6 กับ 8 62 63 และ 84 จากแนวทางของลุงนินว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เลขแนวทางของแอดรัชนกเพิ่นยังบ่ลงมาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเลขสัญจรเพิ่นคาคำนวณอยู่ ใจเย็นๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นบนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าบนอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นบน 0 กับ 5 ชุดเด่นก็คือ 50 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสามตัว 050 750 และ 950 ว่าซั่น ตัวกัน 52 51 และ 60 ว่าซั่นเนาะค่ะ ก็ยายไพรสีก็ขอขอบคุณแนวทางก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่มีชื่อเนาะจ้า ขอโทษหลายๆ เด้อ บ่ได้เอ่ยชื่อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่มีชื่อมาเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบน เด่นหน่วย 10 ร้อยของแอด ตี๋เล็กเนาะจ้ะมาเบิงหลักหน่วยเพิ่นเนาะจ้ะ570หลัก10 9 0 1 2หลักร้อยเพิ่นก็สิเป็น1367ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เหลือแต่รอเพิ่นตัดมาสรุปมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด่นล่างและสรุปเด่นล่างและเด่นบนของเพิ่นเขาดีเนาะค่ะพี่น้องของตี๋เล็กเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหลักร้อยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า1กันยาอินทรเทวนครหลักร้อยเพิ่นก็หลายงวดที่แล้วเพิ่นเข้าหาเนาะจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะหลักร้อยเพิ่นก็สิมี6 2 9 5 4 8 3ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้ามาหลักร้อยตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะเนาะจากแนวทางหลักร้อยของอินทรเทวนครส่วนมากจะเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางป๋าหยองว่าซั่นเลขเด็ดป๋าหยองพี่น้องคะเลขเรียนป๋าหยอง สองตัวเพิ่นบ่ให้เฮามาเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้แต่บอกว่าเลขเรียนแล้วเพิ่นจะให้มาอย่าไปสิหาบ่พอเนาะจ้าสองตัวแต่ว่าแลนบน8ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่างวดนี้ป๋าหยอง1กันยาป๋าหยองบอกว่า วิ่งรูด7ล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้จากแนวทางป๋าหยองงวดที่แล้วแลน8เนาะค่ะพี่น้องเนาะมา83เนาะจ้ะงวดนี้แลน7ว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางผู้ใดรอแนวทางของป๋าหยองเนาะค่ะ8 7ตัวเดียวแขนๆข้างเทิงเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง2ตัวเทิงจับเอาเบิงว่าซั่นแนวทางของ @KE เนาะจ้ะเพิ่นมีหลัก10กับหลักหน่วยเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นจับได้83เนาะพี่น้องเนาะมาเบิงงวดนี้หลัก10บนเพิ่นก็มี7กับ9เนาะจ้ะหลักหน่วยเพิ่นก็สิมี2 2 1 3ว่าซั่น72 71 73 92 91และ93ยายไพศรีจับให้เรียบร้อยเนาะค่ะรอช่องใหม่พี่น้องโทรศัพท์ยังบ่ทันได้พร้อมก็เลยยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะจ้ะโทรศัพท์ขาดอยู่มื้อนึงเนาะค่ะพี่น้องก็สิได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ก็สิได้ลงช่องใหม่สิได้คุยสิได้จับสิได้คำนวณกันให้ดีๆเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง บนตัวเดียวมาแล้วเนาะค่ะของแอดนมเนาะจ้ะ เด่นบนตัวเดียว9เนาะจ้ะงวดนี้แอดนม VIP จับมาให้เฮาพร้อมพี่น้อง59 95 97และ79พี่น้อง7997มาบอค่ะเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของแอดนมเนาะค่ะเนาะกับผู้ใดติดตามหรือว่ารอแนวทางผลงานแอดนมแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นจากแนวทางของแอดนันแอดนันเพิ่นก็หลุดโดนแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นล่างเด่น1กับ2ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มาเนาะพี่น้อง ชุดตัดชุดชนของเพิ่น5กับ1ว่าซั่นมาเบิ่งจ้ะพี่น้องมาเบิ่งเอาชุดเน้นๆเพิ่นเลยเนาะจ้ะฟัน51ว่าซั่นข้างล่างแล้วก็ตัวรองก็สิเป็น31 81และ91เอาเน้นๆมาเลยยายไพศรีผู้ใดอยากได้ชุดเต็มแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะแต่ว่ายายไพศรีอ่านแต่ชุดเน้นของเพิ่นเนาะฟัน51ว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าจากแนวทาง เลขเพิ่นบอกว่ายายไพศรีเอ้ยว่าซั่นขอเลขเด่นกับเลขดับแน่ว่าซั่นยายไพศรีงวดนี้เด่นบน6เนาะค่ะเนาะเด่นล่าง8รอง5เนาะค่ะแต่ว่าเด่นตัวเด่นไปติดดับของไปติดเลขดับของอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะเนาะเด่น8รอง5เนาะค่ะเลขดับล่างคือดับ6ล่างเนาะจ้ะบ่รู้จะเอาอยู่บ่งวดที่แล้วก็ ใจความใจหงายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหามาแห้งวันนี้6ก็มาแห้งคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง10หน่วยบนเดินดีว่าซั่น46งวดยังบ่เอ้ย41งวดยังบ่ผิดว่าซั่นจ้า10หน่วยบนของอาจารย์กรมเกตนุติเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า0123ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอยากรวยกว่าเผ่ามังกรฟ้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของ หนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าบนล่างว่าซั่นเด้อจ้าเพิ่นบอกว่า59 79 89 3คู่เท่านั้นว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารอยากรวยกว่าเผ่ามังกรฟ้ากะ3คู่นี่แหละว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเนาะแนวทางของหนุ่มเฮงมุกดาหารเนาะค่ะผู้ใดรอแนวทางชุดนี้แคปหน้าจอเป็นแนวทางงวดที่แล้วหนุ่มเฮงมุกดาหารฟันล่าง8338แต่แลนขึ้นข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของ ตะวันทอแสงนักรบอิสระเนาะจ้าเพิ่นบอกว่า ก็ให้โชคดีมีชัยเด้อว่าซั่นงวดที่แล้วให้583ว่าซั่นงวดนี้916รอประกาศผลว่าซั่นวิ่ง1กับ6ว่าซั่นต้อนรับเลขสัญจรว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของตะวันทอแสงนักรบอิสระเนาะค่ะวิ่ง1กับ6 916จวดจาดฟาดบึมค่ะท้ายคลิปนี้ยายไปซีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้าว่าจะใดที่ยายไปซีเว้าบ่ม่วนหรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายไปซีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไปซีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า